นี่ห้ามก่อน
ใจเย็นไอ้หนูใจเย็น
สิงหานุวัฒน์
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้เวรลิเกที่ไหนไล่ปั้มเขาแล้วมาตบพระเอก
ก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันเนี่ย
ก็ไปเอกอื้อไม่ทันกูอะ
เขาหลังไม่เล่นด้วยและล้านเรื่อง
นี่สิงหานุวัฒน์
ทำไม
เจ้าทำแบบนี้หมายความว่าอะไรกัน
ไม่ทำไมทำไม่ได้ทำไมทำไม่ได้เรื่องกูเว้ยโดเว้ยโดเว้ย
นี่กูมีน้องเป็นบ้าไงวะเนี่ย
ทำไม
สิงหานุวัฒน์
ทำไมทำไมทำไม
สิ่งที่เจ้าทำเมื่อสักครู่
ไม่ให้กูทำอะไร
เฮ้ยไอ้เบลงานหน้าแบ่งกูเม็ดหนึ่งวะ ไอ้ข้าว
อะไรเดี๋ยวมึงไปกินอะไร
ไอ้นี่วิตามินซีสิ
เอาไบโอไอ้นี่ไงไอ้
อะไร
ออนเน็ตออนเน็ต
อ๋อเนี่ย
ออนเน็ตกินแล้วสุขภาพดี
ฟุตพัด
พัด อะไรพัดวะ
ฟุตพัดไง
เอาพุทพัดพุทพัดนี่มันแก้โสม
เออ
กินแล้วหายโสม
และอะไรได้เป็นที่บำรุงไขข้อกระดูก
สำหรับพ่อมึงนี่กูแนะนำเพิร์ลเลย
เพร์ล
เพิร์ลคอลลาเจนกินแล้วนี่กระดูกนี่ดี
ดี
พ่อมึงสมควรกิน
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเวลาลอยอังคารเนี่ยกระดูกจะได้ไม่ละเอียด
ซื้อไปเผื่อแม่มึงด้วยนะ
มันจะเกาะ
ปล่อยพ่อกูเถอะ
สิงหานุวัฒน์
ว่าไง
เจ้าไม่รู้หรือยังไง ว่าดาราวดีนั่นคือคู่หมั้นของพี่
ก็รู้ว่าเป็นแฟนมึงกูถึงไล่ปั้มมา
รู้แล้วก็ยังทำหรือ
ใช่ใช่
พี่เห็นว่าเจ้าเป็นน้องจะไม่เอาความก็ได้เพราะฉะนั้น
เอาไง
ขอโทษดาราวดีและขอโทษพี่เดี๋ยวนี้
แต่เราดี ขอโทษ แต่สำหรับมึงนะถ้าจะให้ขอโทษมึง10 นิ้วกูไหว้หมาหน้าเมืองดีกว่า
สิงหานุวัฒน์ มันจะมากเกินไปแล้วนะ
เจ้าพี่ระวังนะเบคะ
ก็ดี ในเมื่อพี่พูดและไม่ฟังวันนี้พี่จะสั่งสอนเจ้าให้รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำเป็นเช่นไร
เสด็จแม่
เฮ้ย
โอ้โห
สิงหานุวัฒน์ดาราวดีไปพี่
แล้วไปปากแดงกับเขาผม
ว้าย อยากจะดังแต่เหนื่อยอ่ะ
อ้า ว
แม่ช่วยด้วย เสด็จแม่
องค์หญิง เขาตีกันลูก
สิงหานุวัฒน์ลูกแม่
แล้วมึงไม่ผ่านกับเขาล่ะ
เหนื่อยสิ
สิงหานุวัฒน์ไม่สามารถที่จะสู้ราชบุตรณรังสรรค์ได้
สิงหานุวัฒน์
โอ๊ยลูกแม่
กลับมาคุยกันก่อน
หยุดไปเลยนะ
มาแล้วครับจิโรชินี
เสด็จแม่
เฮ้ย
แม่มาแล้วฝ่าบาท
กล้าทำร้ายลูกกูได้ไง
เสด็จแม่
พี่หนู
ฟังข้าของฉันก่อน
โอ้โอ้โอ้นี่เตะเตะ โอ้
โอ้โห
นะลูกนะ
อ่อนน่าดูเลยแม่มาเนี่ย
เป็นไงลูกเป็นไงลูก
ไม่เป็นไร
ตาย
โอ้โอ้โอ้มาโอ้โอ้โอ้นี่เตะเตะนะลูกนะ
อ่อนอ่อนอ่อน
หิวนมหิวนม
เอามากินนม
เฮ้ย ของหลาน
หลานไหนแล้ว
รถเบนซ์บีเอ็ม
ไม่ใช่
ของใคร
เป็นไงลูก
ขอยบิ๊กมัน บิ๊กอะ
รู้ดีซะด้วยนะ
เด็ดแม่
โอ้ ลูกจ๋าเป็นยังไงลูกเกิดอะไรขึ้นลูกสิงหานุวัฒน์
แม่ครับ
ว่ายังไงลูกฮะ
หนูเห็นเราดีครับแม่
แล้วไงลูก
หนูก็เห็นว่าเป็นพี่เป็นน้องกันหนูก็เลยเข้าไปคุยดีๆ
ทำไมลูก
ไอ้อ้วนน่ะ
เฮ้ย
แม่มันเฮ้ยมันเฮ้ยอะ
ไม่ใส่ลูกกู ได้ยังไง
อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย
ไปเลย
ขอบพระทัยพระเจ้าค่ะ
ว่ายังไงลูกไอ้หนูไอ้หนู
ไอ้อ้วนน่ะมันหึงหนูอ่ะมันเลยคว้ามีดไล่ฆ่าหนูมา
ยังไงลูก ฮะ เป็นความจริงเหรอลูก
ใช่ครับแม่
ไอ้รังสรรค์
พระเจ้าเสด็จแม่
มึงนี่เหมือนแม่มึงไม่มีผิดนิสัยชอบแย่งของคนอื่นเขานี่วันนี้มึงทำให้ลูกกูเจ็บมึงต้องเจ็บมากกว่าลูกกูอีกนะ
เสด็จแม่ก็บอกฉันไม่ได้ทำพี่
เข้า
หนี
ช่วยก่อนเสด็จแม่
เจ้าพี่หนีไปเจ้าพี่
ระวังพี่
หนีไปไหมคะหนีไปไหน
เสด็จแม่
คือว่าใช่หรอ
อ้า
ช่วยกับฉันด้วย
วเฮ้ย
หนีหนีรังสรรค์หนีไป
ว่าจะไปแล้วไม่ไปเหนื่อย
หนีไปไหน
เอายิง
เกิดเรื่องแล้วเพคะหนีไปเร็วไปก่อน
เดี๋ยวลูก
โอ้ วิ่งกันหน้าเหนื่อยจังเลย
เสด็จแม่ช่วยด้วย
ไอ้นางรังสรรค์ ปวดดีใช่ไหม
เสด็จแม่พี่ค่ะ
เฮ้
เสด็จแม่ช่วยน้องสั่งด้วย
ไม่จะหนีไปไหน วันนี้กูจะฝากแผลไปฝากแม่มึงก็แล้วกัน
เสด็จแม่ ก็ฉันไม่ได้ทำ
ไม่สั่งสอน
หวังไม่เอาชีวิต เสียงคำควงจาก
เสด็จแม่
นันทยาผู้เป็นมารดา
เฮ้ย ใครต่อใครมาบานเลยวะเนี่ยแบ่งข้างได้แบ่ง โอ้กี่คนวะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 1 2 3เสียเปรียบกับ
เออ ฮะ เป็นไง เฮ้ย มึงจะกลับไปไหนแล้ว
อยู่ทำไมตีบานเลย
เฮ้ยกลัวอะไรแม่กูใหญ่สุด
ไม่ต้องกลัวที่นี่น่ะแม่ใหญ่
เออ
ที่สุดลูก
ใหญ่กว่าแม่กูก็วัดน้อยแล้วเว้ย
โอ้ย
นางสัน
พระเจ้าค่ะเสด็จแม่
ดาวรับรางวัลเลยครับ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นลูกใครทำร้ายลูกบอกแม่มาเดี๋ยวนี้
ขออนุญาตเสด็จแม่ คือสิงหานุวัฒน์พี่ค่ะสิงหานุวัฒน์เขารังแกไอ้หนูมาพี่ค่ะเสด็จแม่
เสียงนวัด เขารังแกลูกเหรอ
เป็นความจริง
แม่ยอมไม่ได้ลูกแม่ยอมไม่ได้
โอ้ยเขาอ่อนแม่เหมือนกันน่ะ
เนี่ย
โอ้
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นหนูอุ้มควายอ่ะ
เฮ้ย
เสด็จแม่เห็นไหมเขาว่าไอ้หนูเขาว่าไอ้หนูเขาบอกว่า
เขาว่าหนูเหรอลูกแม่ไม่ยอมลูกแม่ไม่ยอม
โอ
โอ้โห
ไอ้หนูดูสิลูกไอ้หนูตัวเท่าหม้อก๋วยเตี๋ยวเลยลูก
้
ไม่ออกใหญ่เลย
แม่หัวหน้าไม่ต่างกันหรอก
แม่
ว่ายังไงลูกไอ้หนูลูกแม่
ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ต้องร้องนะลูกนะโอ้มา
เอ้ย
อ้าว ยังไง
อย่าง
แม่อยู่นี่ ทำไมแหมเห็นนมเด็กๆเห็นนมสาวๆไม่ได้เลย
โอ้
ฮะเหมือนพ่อมึงจริงๆเลย
โอ้แม่ไม่ต้องห่วงหรอกเป็นใครใครก็พุ่งไป
ทำไมจะเนรคุณนมแม่หรือไง
โอ้ไม่กล้าหรอกฮะยังไงหนูก็ต้องกลับมาตายที่เต้าแม่อยู่ดี
ดีมาก
หม่อมฉันอยากจะรู้นะ พระพี่นางหมายจากชีวิตลูกชายของหม่อมฉันด้วยเหตุผลอะไรกันเบคะ
ก็หล่อน ไม่สั่งสอนลูกหล่อนบ้างเลยหรือไงฮะ นั่นอังสันคว้ามีดคว้าไม้ จะฆ่าสิงหานุวัฒน์ ฉันเป็นแม่ฉันจะยอมได้ยังไง
ใช่
เป็นไปไม่ได้เบคะ หม่อมฉันเลี้ยงดูลูกของฉันมาหม่อมฉันดูดีว่าลูกของหม่อมฉันเป็นคนยังไง นารังสรรค์ไม่เคยรังแกใครก่อนเอาสิเบคะ ในเมื่อพระพี่นางเป็นห่วงลูกของพระพี่นาง หม่อมฉันก็รัก และก็ห่วงลูกของหม่อมฉันเหมือนกัน หม่อมฉันไม่ยอมให้ใครหน้าไหน มันมาฆ่าลูกของฉันหรอกเพคะ
โอ้
แม่
ปาก ดี ปากเก่ง มึงอยากลองดีหรือไงฮะ อีแห้ง
เย้ ไม่มีไส้แม่ไม่มีไส้อะ
เป็นไปหมดเลย
เรียบไปหมด
ทำไมนะ อิจฉาคนอื่นเขาเหรอฮะ
ทำไม
อีอ้วน
แม่มันว่าแม่อีอ้วนมันว่าแม่อีเนื้อเกินอีเบาหวานอีความดันมันด่าแม่นะอีเนื้อสุด
กูรู้แล้วไม่ต้องย้ำ พวกใคร
พวกแม่ครับ
ปากดีไหมเนี่ยเทียวันนี้มึงเจอดีกับกูแน่
แต่แม่
เป็นไง เป็นไงฮะชินไหม
โอ๊ยอย่าไปยอม
ทำไม เฮ้ยอีนัทยา มึง
เอ้ย
เอาอันนี้เสียงยาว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 ตะวันยาวยาวตะวันยาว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 ดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อ แม่ แม่เป็นไงบ้างแม่
อีนันทยา
มันอยู่นู่น
ไม่มีอะไรลูก
เป็นไงแม่
ตะคริวลูกตะคริว
แม่
อีนันทยามึงอวดดีนักใช่ไหม
เข้ามาสิไปคะ
มึงเก่งนักแล้วก็ ไปเจอกับกูนู่นโรงพยาบาลยุทธยา
โอ้ยไปไกลแท้
ไปไกลดิ
มาไอ้กุ้งแห้ง
โอ้ยไอ้อ้วน ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนบอกไอ้แห้ง
ไอ้อ้วนไอ้แห้ง
เอ้า ไปหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย
สิงหานุวัฒน์ไปไหน
เดี๋ยวพี่เบคะ
เฮ้ยหยุด
เหรอไอ้เสื้อเหลืองเขาตกใจเลยนะ
ไอ้เขาฆ่าจะฆ่ากันตบกันตายห่าอยู่แล้วอีนี่มานอนยิ้ม
มันยิ้มที่ไหนแล้วหน้ามันเครียดอยู่มีความสุขมาก
เฮ้ย ไอ้ชุดเหลือง
เฮ้ย
ของใครเก็บไปล่วงมาแล้วเนี่ย เอาเก็บไว้เอาเก็บไว้ก่อน นี่อะไรกัน เสียงดังโวยวาย เป็นไล่พระนครเลย ใครก่อเรื่องขึ้น ใครจะบอกข้ากฤษดาได้ ใคร
บอกฉันบอกได้ไหมเจ้าพี่เจ้าพี่รู้หรือเปล่าไหมคะไอ้นรังสรรค์น่ะมันคว้ามีดคว้าไม้จะคือสิงหานุวัฒน์ลูกเรา
ใช่พระเจ้าค่ะ
เป็นไปไม่ได้เลยคะ พระพี่นางจะฆ่าลงมาซะก่อนเพคะ
ไม่จริงไหมคะเจ้าพี่ทำไมแหมทีนี้ทำปากดีเหรอฮะอีแก่
ไม่เก่งจริงก็เข้ามาสิอีงอ
โอ๊ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้อ้วน ไอ้แห้ง
ไอ้อ้วน อย่าว่าลูกฉันนะ
เฮ้ยหยุด ที่ต่อหน้าพระที่นั่ง ต่อหน้าเรากฤษดา ไม่มีความเกรงกลัวเกรงใจบ้างเลย ไหน ใครจะบอกได้ ใครก่อเรื่อง
ก็บอกฉันบอกเสด็จพี่แล้วว่านารังสรรค์มันจะฆ่าสิงหานุวัฒน์ลูกเราเพคะ
ใช่พระเจ้าค่ะ
ไม่เป็นความจริงนะคะพระพี่นางจะฆ่าลูกของฉันก่อน
แหม ปากดีจริงเลยนะ อีตาตี
เก่งจริงก็เข้ามาสิอีตูดกระมัง
โอ้ย
ตูดกระมัง
มันว่าแม่เอาตูดไปลองน้ำแม่เอาตูดชนมาเลย
ไอ้อ้วน หยุด
ลุมกันเป็นลุมโซม ถ้ามึงโซมอย่างนี้ต้องกินคอลลาเจนนะรู้เปล่า คนละโซม
คนละโซมแล้ว หยุดเลยนะ เดี๋ยวใครตบตีกันอีกเห็นดีกันแน่ ใครเป็นคนก่อเรื่องใครจะบอกเราได้
หม่อมฉันเอง เราเล่าเอง
เรื่องมันเป็นยังไง
หนูไปไล่ปั้มเขาแม่
ไอ้นะ
ผิดใช่ไหม
ณวัดน้อย
ไม่ใช่
อะไร
นะบางปะมาห้า
วิ่งยาวซะด้วยณบางประมา
ไม่ใช่บางปะมาห้า
ณบางประมา มึงตลกกูปะเนี่ย
ใช่ใช่ ก็ฉันเล่าได้
ใครก่อเรื่องวะ
เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นมาตอนที่ไอ้คนนั้นน่ะชื่ออะไร
ใคร
สิง
สิงหานุวัฒน์
แม่ลืม
การไม่ค่อยดี
ฝนตกก็เป็นหวัด
เป็นไรองค์หญิง
ไอ้หนูลูก ไอ้หนู ไอ้หนูฟังแม่นะลูกนะ
เจ้าค่ะ
เรื่อง
แสดงว่าเราในถูกใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย มึงรู้เรื่องได้ไงเนี่ย
ไม่รู้เรื่องนะเคยเล่นหลายรอบ
ไอ้หนู แม่หลับลูก
หลับ
แม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แล้วตื่นมาเห็นเขาได้ไง
ก็ได้ยินเสียงลูกร้องเอะอะโวยวาย
นี่แสดงว่ารีบตื่นมาเลยรีบตื่นมาเลย
ใช่ รีบตื่นมาเลยลูก
นี่ยังไม่ได้แปรงฟันเลยใช่ไหมเนี่ย
อมลิตาลีนมาหน่อยลูกเอ้ยไอ้หนูหนูเล่ายังไงก็ได้นะลูกนะเลี้ยวมาให้แม่ถูกที่สุดเลยลูกเดี๋ยวแม่ให้
สองที
เฮ้ย
200,000
200,000แล้วทั้งหมดเกิดขึ้นคนนี้ชื่ออะไรนะ
สิงหานุวัฒน์
สิงหานุวัฒน์เนี่ยเขาไล่ปั้มคนนี้มาคนนี้ชื่อ
ดาราวดี
ไล่ปั้มดาราวดีมาไล่ปั้มไปไล่ปั้มมา คนนี้มาช่วย
ณรังสรรค์
อ้าวนั่นนักสารเนี่ยเขามาช่วยไว้มาช่วยมาถึงมาห้ามมาเปล่าไอ้หนุ่มไปฟังเลยฟ้ามีดฟัน
แม่
อะไรเอา
เมื่อไหร่จะเลี้ยวล่ะลูก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรถเยอะกลับรถไม่ได้
โอ้โห เลี้ยวได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนที่
เดี๋ยวถ้ารีบเลี้ยวแม่ให้เพิ่มอีก2
เป็นสี่ที
400,000
โอ้400,000ก็คือเกิดการต่อสู้กันต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาพอดีว่าเจ๊ชื่ออะไร
สิโรชินี
องค์หญิงซิโรชินีเนี่ยเขามาช่วยไว้มาถามมาถึงมาไม่ถามใครผิดใครถูกเลยฟ้ามีดอะไร
นี่ช้าอีกนิดเดียวแม่กูตายแล้วนะ
ไอ้หนูเมื่อไหร่จะเลี้ยวล่ะลูก
เดี๋ยวก่อนนี้แม่รถใหญ่มันเยอะ
เลี้ยวได้แล้วเดี๋ยวให้เพิ่มอีก2
เดี๋ยวก่อน เป็น600,000
6 ที
อุ้ยโอ้ไม่ไหวแล้วเจ๊ ต้อง6 ทีนะพี่มิก
มึงไม่ไหว
ไม่ไหวหรอก
มึงกินนี่เลยคอลลาเจน
แล้วเป็นไง
มันจะฟู่ฟ้ากระชุ่มกระชวยกูกินไป2 ห่อ
เป็นไงมั่ง โทรศัพท์เข้า
ถึงไหนแล้วอ่ะ
แต่ว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับพวกข้างล่างเลยที่เขาตีกันเนี่ย
ไม่เกี่ยวกับคนข้างล่าง
ต้นเหตุเลยมันเกิดขึ้นที่พระองค์นั่นแหละ
เกี่ยวอะไรกับเราเราเพิ่งเดินมา
เพราะว่าพระองค์ท่านมีมเหสี2 คน
2 คน
คนหนึ่งเนี่ยก็อยากจะให้รักเขามากกว่าอีก ถูกไหมทีนี้พระองค์ท่านเนี่ยรักคนนี้มากกว่าแต่ว่าคนนู้นเนี่ยเขาก็น้อยใจไง
เฮ้ย
เราเคยมีเขามาก่อนแล้วเราไปมีคนอื่นแล้วเราก็รักเขาน้อยลงถูกหรือเปล่า
เฮ้ยไม่จริงกูรักเท่าเท่ากันทุกคน
ไม่จริงแล้วแม่เขาไม่ตีกันหรอก
นี่บรรดามีเมียกูรักทุกคน
ไม่จริง
จริง บางคนไม่พอไงจะให้รักมากกว่า
ใช่
ที่ถ้าเป็นนอกเรื่องนะกูรักเท่าเท่ากันหมด
อันนี้ก็ไปคุยกันเองที่บ้าน
<laughs> แต่เรามีคนเดียวแต่พอจะเดาออกแล้ว